ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาโปรเป็นปืนเอ่อ m4a1 นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็รับชมก่อนได้เลยนะครับ เอ่อ อันดับแรกให้ทุกคนใช้โปรดักก่อนนะครับ ผมใช้ไปแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็ กด ค้นหาค่านี้เลยครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ หาค่านี้ไปครับ ค้นหาไปนะครับค่านี้ครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับ มันให้มันค้นหาไปครับ แล้วก็ โค้ดเดี๋ยวผมให้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็ลบเอ่อทั้งหน้านี้ออกนะครับ ลบมาให้หมดครับ ค้นหาอีกครั้งนะครับ มันจะเป็นสองตัวนี้นะครับ ให้เรา เอ่อ แก้ไขนะครับ ตัวแก้ไขผมก็จะให้ไว้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นโค้ดนี้นะครับ กดใช้ไปครับ รอสักครู่นะครับ รอให้ผมเกิดก่อน รอสักครู่นะครับ ก็เออเราก็ลองสับปืน แล้วเราเราลองยิงดูนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมติดตามและกดไลค์นะครับ ช่วยกระทืบไลค์นะครับ สวัสดีสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นปืนอะไรก็รอกันดูนะครับ บ๊ายบายนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ